สวัสดีค่ะวันนี้จุ๊กจิ๊กนะคะ พามารีวิวที่โรงแรมที่เป็นรถบ้านค่ะ นี่เลยค่ะ Beach House Camp พัทยาอยู่ตรงนาจอมเทียนซอย สิบสี่ นี่เองค่ะ และที่นี่นะคะก็เป็นโรงแรมที่เป็นรถบ้านติดทะเลเลยค่ะ และที่สำคัญใครที่มีน้องหมาน้องแมวสามารถพามาด้วยได้นะคะ แต่ต้องเป็นตัวเล็กๆนะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายสำหรับน้องหมาน้องแมวเนี่ยตัวละ ห้าร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไงบ้างตามมาเลยค่ะ มาสโน ตามมาเลยค่ะ ตรงนี้เดินยากหน่อยนะคะ เราก็จะอุ้มแบบนี้เลย อ่ะ นี่ค่ะ ตามจิ๊กมาเลยนะคะ นี่ และนี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศภายในโรงแรม Beach House Camp พัทยานะคะ ต้องบอกว่าบรรยากาศ cozy มากๆเลยค่ะ แล้วห้องแต่ละหลังนะคะ ก็กลายเป็นรถบ้านแบบนี้ส่วนตัวมากๆเลยค่ะ อาจจะมาเที่ยวอาจจะมาแคมปิ้งเอยหรือว่ามากับเพื่อนหรือว่ามากับครอบครัวนะคะจิ๊กว่าก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่น่าสนใจค่ะ และเดี๋ยวเราไปที่ห้องพักกันนะสโน เดี๋ยวตามจิ๊กมาเลยค่ะ ห้องนี้ก็น่ารักนะคะ เล็กๆดีค่ะ เดี๋ยวจิ๊กจะเข้าพาไปดูภายในห้องนะคะว่าในห้องรถบ้านที่เราจะมาพักกันในคืนนี้ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างค่ะ วันนี้นอนที่ห้องนี่เลยค่ะ รถคันที่สิบสี่ค่ะ อ่า นี่ค่ะ วันนี้เราพักกันที่นี่ค่ะ ตามสโน เดี๋ยวตามจิ๊กเข้ามาเลยนะคะ นี่เป็นบรรยากาศภายในรถบ้านที่เราจะนอนกันในคืนนี้ค่ะ ต้องบอกว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ คืนนี้เราก็จะนอนกันสามคนค่ะ ก็มีจิ๊ก มีสามี แล้วก็มีสโนว์นะคะ ภายในห้องค่ะ ก็มีเครื่องใช้ให้นะคะ มีทั้งตู้เย็นให้ นี่ค่ะ ตู้เย็นก็ แบบนี้เลยนะคะ เปิดได้ อึ๊บ นี่ แต่ว่าเวลาเรามาพักรถบ้านแบบนี้ เราจะให้เขาทำอาหารให้ด้านนอกดีกว่าค่ะ สะดวกสบายแล้วก็ไม่มีกลิ่น แต่รถบ้านแบบนี้ก็สามารถทำได้นะคะ นี่ค่ะ ห้องที่เราจะนอนกันตรงนี้ค่ะ อืม นี่นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูนี่ค่ะ ภายในห้องน้ำค่ะ ขนาดไม่ได้เล็กเลยนะคะ ดูแล้วแบบสบายๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นที่อาบน้ำก็มีในส่วนของการไว้ พื้นที่เปียกพื้นที่แห้งด้วยค่ะ นี่ก็ อืมที่ล้างหน้าแปรงฟัน ว้าว มีไดร์เป่าผมให้ด้วย ด้านข้างนี่เป็นอะไรเอ่ย อ๋อ เป็นที่อาบน้ำด้านนอกด้วยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครไปเล่นทะเลแล้วเนี่ย ไม่อยากจะเข้ามาในห้องก็อาบตรงนี้ได้เลยค่ะ มี shower อยู่ตรงนี้นะคะ ด้านนอก อ่าดูไป ส่วนตรงนี้ค่ะ ก็เป็นที่เก็บตู้เสื้อผ้าค่ะ สะดวกสบาย น่ารักกระทัดรัดมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นโต๊ะทานอาหารเช้านะคะ หรือว่ามีอะไรอยากจะนั่งทานตรงนี้ก็สบายๆได้เลย เป็นยังไงบ้างคะ บรรยากาศที่จิ๊กจะพามาในวันนี้ จิ๊กว่าคุณผู้ชมหลายๆคนนะคะ ก็คงอยากจะเปิดประสบการณ์การนอนในรถบ้านว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ เปิดได้ด้วย นี่ ให้แสงส่องเข้ามาได้ หน้าต่างตรงนี้ก็เปิดได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างนอกกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะออกมาสูดอากาศด้านนอกนะคะ นี่เลย นี่ก็เป็นทะเลพัทยาค่ะติดกับอมรานะคะ ก็สามารถเล่นกีฬาทางน้ำได้ ไม่ว่าจะเป็น windsurf เป็น kitesurf หรือว่าเป็น wing นะคะ แต่ว่าตอนนี้ ขอนั่งพักกับชิงช้าใหญ่ๆ ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆนี่ก่อนค่ะอาสโน อ่าอุ้ย กำลังอ่ะ ค่ะ อืม บรรยากาศแบบนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลองมาเปิดประสบการณ์นะคะ ก็มากันได้ค่ะ ที่ Beach House Camp พัทยา ย้ำอีกทีนะคะ Beach House Camp พัทยาอยู่ที่นาจำพินสิบสี่นี่เองค่ะ และคืนนี้ค่ะจิ๊กก็จะนอนที่โรงแรมรถบ้านแบบนี้ละค่ะ ต้องบอกว่าเขาจัดฟังก์ชันได้ดีมากๆเลยนะคะ เหมือนกับอยู่ในห้องนอนเลยละค่ะ คืนนี้หลับฝันดีก็ไนท์ค่ะ